เราก็รอแต่เกิดแล้วค่ะ เอฟ ซี เนาะเราก็เกิดมากก็รอ มื้อนี้ก็รอมื้ออื่นก็รอมื้อนี้ก็รอนะคะรอทุกวัน ลุงเช็ดให้ ยูทูบย่างค่ะค่ะว่าจันนะคะ
ใช่นี่ไงนั่งอยู่นี่ไง
ทรงผมทรงผมลุงเข้าที่แล้ว
นี่ไงนั่งอยู่นี่ไง
รู้สึกว่าทรงผมลุงจะเริ่มเข้าที่แล้วนะ
อ่าใครทำคะข้าวเหนียวอ๋อพี่นัทนะคะแต่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าพี่นัทหรือว่าเป็นพี่เพชรนะคะ
วันนี้มาดูลุงทำงาน
พี่เพชรทำจ้ะ
ค่ะ
อ๋อ
ตกออกจาก
พี่เพชร
พี่เพชรจ้ะ
บ้านมาลุงก็ไม่อยู่นิ่งเลย
จะบอกพี่นัทน่ะ
หาผ้ามาเช็ดโต๊ะ
เอาหน้าเฉย
ว่าผิดแล้วเนาะลุงโอ้แสดง
เอ
มา
อลุงก็หาว
ว่า
พี่นัทมาคอยแจก
ใส่ร้าย
เออ
เอาหน้าใช่ไหม
หนูเด็ก
ขอประทานโทษนะคะพูดผิดว่าพี่นัทนะที่จริงแล้วพี่เพชรนะคะ
เว้ย
ค่ะ <chuckles>
ลุงพ่ออะไรได้ยินป่ะน่ะ
แล้วน้องรามค่ะ
เออช่องหนูนา
พอดีหนูจะเดินไปทางไปกกอกพอดีเห็นเขาเดินออกไปออกมา
แฟนทีซีจ้ะ อ๋อต่อท้ายว่าหนูนาพาไปดูใช่ไหม อ๋ออันนี้ก็แอดก็บ่ทราบคือกัน
ก็เลยถามแล้วลุงชายเข้ามา
ได้มานอกเก็บหรือมีไม้แล้ว
เด้อเพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องเนาะค่ะ
ยูทูบเบอร์เขานั่งอยู่ก็เลยไม่อยากไปรบกวนเขา
ถุงขยะ
เบิ่งขออนุญาตตั้งหากล้องไม่เด้อ
ก็เลยพาเอฟซีมาดูลุงกันหน่อยเพราะว่ายูทูบเบอร์คนอื่นเขาไม่
เอฟซีเด้อ
ได้มานอกเก็บแล้วเมื่อวานนี่ไม่เลย
อยู่กัน
เต็มรถแล้วเมื่อวาน โอ้ ขึ้นป้ายแล้วนี่ห้ามทิ้งขยะได้เลยนี่
จริงหรือเปล่า
เนี่ย
จริงเหรอ
ทิ้งขยะเยอะๆต้องเขียนประชดประชัน
ดูลุงดิน่ารักขนาดเช็ดให้เรียบร้อย
อย่าพูดอย่างนั้นเลยบอกว่า
พี่สาวนุชมีคนให้แล้วจ้าขอบคุณนะคะ
ทิ้งตรงนี้นะครับอย่าไปทิ้งตรงอื่นแบบเนี้ย
อ่าลุงต้องเช็คที่นั่งให้อีกเนาะเอ็นดูอาจารย์นะ อ่าคุณนิตานะคะน้องพลอยน่ารักอย่ารีบเรียก
นอก
พี่รัฐแม่ดองอาจารย์นะคะเจ้าก็สิจ้องบ่
ลุงไม่เคยนิ่งเลย หาผ้ามาเช็ดที่นั่ง
เจ้าก็สิจ้องเป็นแม่ดองบ่ค่ะ
มีอะไรทำขอให้ได้ทำ
นี่เป็นเบอร์
ไปเมื่อวาน
กัดแล้วดูดกินเลยแม่พีว่าสัน
ก็เมื่อเช้านี่ก็เก็บมาก็ได้ประมาณ เดี๋ยวพรุ่ง
อืม
โอ้
นี้อีกก็คงกองใหญ่เลย
คุยกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปอ่านให้นะ
ลุงขยันขยันมากเลยค่ะ
อย่าไปทิ้งขยะเด้อทิ้งขยะบ้านใครบ้านมันเด้อ
อ่าสวัสดีครับ อ่า พี่ ที เอ็มเก้าเก้านะคะบอกลุง
อย่าทิ้งทั่วเด้อ ได้ยินบ่
ทิ้งขยะ
ฉัน
ข้าวเหนียว
บ้านใคร
ก็ทิ้ง
แม่พีเราบ่
บ้านมันนะจ๊ะ
ฉันก็ทิ้งบ้านฉันอะไรแต่เผาพร้อม
เมื่อยแม่บอก บ่เมื่อยนะคะ
เผาพร้อมเลย
สวัสดีจ้าน้องสัน
ค่ะ
ใครจะจ้าง
ชอบเผาเป็นคนชอบ
คุณคน
เทศบาลไอ้
เผาค่ะ
ขยันนะคะคุณหน่อยนะคะ
ใครจะจ้างเทศบาลไทยบ้านนอกเด้อก็จ่ายแกด้วย
อ่าสวัสดีครับพี่
นู่นโคกศรีสุพรรณนู่นจุดคัดแยกขยะ
อ่านะครับน้องสัน
ใช่ค่าน้ำมันรถ
ได้ดูคลิปลุงเป็นนักร้อง
เสียงจาก
ลุง
โอ้ยมันขึ้นมันยังไงเนาะตัวนี้เนาะ
ลุงชาวบ้านนี้
อืมอะไร
อย่างลุง
ถนนก็ไม่ผู้ชายข้างนอก
ต้นอะไรแก่
หน้าไปนี่แล้วมันบ่ขึ้น
ให้จ่ายค่าน้ำใจแกหน่อย
ไปมันไปเอาหยังไปทับ
แต่แกไปทิ้งไกลแน่
ต้นอะไร เอามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
ช่วยลุงเช็ด
ไม่บังกัน ไม่เข้าละ
อ๋อมันมีผ้าผืนเดียวนะคะ
ไม่เข้าละ
ว่าแม่นอันนั้นมันบังบ่
เอฟ ซี ค่ะเพราะว่ามีแค่ผ้าผืนเดียวนะเราไม่มีผ้านะคะ
ป้ายมันบังบ่แต่ก่อนมันคือถิ่นมันเถอะ
แข็งดินมันเหนียว
อ่าเห็นใส่แล้ว
ดินมันเหนียว
สั่นคือ
ป้าคำใสปิดกิจการแล้วบ่
ไปสกุล
ปิดเฉพาะกิจค่ะปิดเฉพาะ
เป็นคนขยันมากดูยูทูบแต่ไม่มีที่นั่งค่ะคุณศิลา
อ่าเป็นขยันก็ส่งเสียง
ตอนนี้เขาก็ป้าจะ
ในเมือง
น่ารัก
ไปปิดกิจการอยู่
ที่ไหนก็เงียบเนาะ
น้องราม
ขอบคุณนะคะ
กล้วยก็ขายไม่ออกไม่มีคนมา
คุณมนงสวัสดีนะคะลุงออกมาแล้วใช่ค่ะหนูเพิ่งออก
พันนะคะ อืม
กล้วยก็ไม่มี
มา ออกมาก็
คนออกมาซื้อแล้ว
ก็เพราะโควิดนะลุงเอ้ยนะคะ
แล้วก็เช็ดโต๊ะ
นี่ว่าแต่ เอฟซี
ค่ะ
แล้วเราก็ยังยานเขาเอฟ
แม่ฟังคุณมนงสวัสดีจ้า
ซี อยู่เลย เอฟ ซีมากละ
เบิดแล้วบ่นี่
เอาก็ยังได้อยู่ไกลๆได้เนาะ
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
ที่เบิดไว้แท้
นี่อีกบ่เท่านั้นแหละลุงเอ้ย
ฮะ ของ ของ ของลอย
คงจะไม่บางไป
ของหน่อยหมดเร็วอ่ะเขาไม่เยอะ
ของลอยหมดเร็ว
หมดแล้วถามผมลุง
ฮะ
กินไหมลุงกิน
อ้าวหนูตักไว้ในถ้วยในบ้านลุงจิมอย่ามาใส่ร้ายหนูนะ
หมด
ของหน่อยเดี๋ยวหมดเร็วเขาเยอะๆแต่อยากหมด
อย่านะอย่านะ ลุงอย่านะ
มาว่ามา
อยู่ในบ้านนะลุงพูดให้คนรู้นะอย่านะ
แม่อะไร แม่พีติดเหลืองแล้ว
นู่น นู่นคนนู้นยังไม่ได้กิน
น่าจะพูดให้คนสงสาร
แล้วจ้ะติดเรียบร้อยตั้งแต่ที่
คลิปนี้จบก่อนนะคะ
โอ
แม่พีขึ้นนะคะ
้ ยนางงึดหลายนะ
แต่แอดไม่ลงนะคะถึงจะติดแอดก็ไม่ลง
ค่ะคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ
แอดก็เป็นไลฟ์อยู่นี่นะคะ
อ่าใครอยู่ช่อง
ว้าวน้องจอยกับกัน
มนโอมนะครับ
นั่น
นะคะ
เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นั่น
ตอนนี้นะครับ
ลุงไลฟ์สดอยู่น่ะ
คนดูอยู่ห้าหมื่นแปดพัน
โอ้ยว้าวไปเถอะ
สี่ร้อย ธรรมขันธ์
มาขัน มาเป๊ะจะมาปะ
ไลฟ์สดมีหัวตั้งกล้องแบบนี้
ขอบคุณค่ะสามร้อยแปดสิบเอ็ดท่านนะคะตอนนี้ขอบคุณค่ะ
คุณบุญมีสวัสดีจ้าแอดล้อมสวัสดีนะคะแม่ปางน้องไปบนเขา
เดี๋ยวหนูจะตามลุงไปมุก
จ้า
สวยเนาะ
คุณอีนะคะขอบคุณนะคะ
อยากไปจังเลยจ้ากกอก
ค่ะ สงสัยยังไม่ตื่นค่ะแม่ค่ะ
สาวได้บนด้านโน้นทำงานนะตัวเอง
ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่ปางบอกสวัสดีค่ะคุณบุญมีที่รัก
นี่นะ
พอลุงมาเช็ดก็เลยมีคนมานั่ง
ที่เดือดอีกแล้ว ที่เดือด
นิกกี้
อ้า
มานี่เข้ามาเร็วมาจับจับ
ใช่ค่ะนั่งตั้งแต่ลุงยังไม่มาเช็ดแล้ว
ฝันไปเถอะ
นั่งเลย
เขาไม่ได้ว่า
ฝันไปเถอะหนี
ค่ะ
วันนี้มันบุกถึงข้างในห้องเลย
หนี
อ่าสวัสดีค่ะนะคะ
พี่บอกจะอยู่ทำไมหนีดีกว่า
อ่าเรื่องค่ะเหยะนะคะ อ่าต้องพูดคุยนะคะเรื่องนะคะ
ดูเราดูดูเสื้อกับกางเกงรองเท้าเหลืองทั้งคู่
มาเด้อมาเด้อ
อ่า
เข้ากับบรรยากาศตอนเย็นๆแล้วมีแสงแดดอย่างนี้แล้วก็
ไม่นะคะ แอดพีดูตรงไหนถึงรู้ว่าติดเหลือง
ใบใบไม้เขียวๆแล้วมีไอ้ดอกซากุระที่เขาทำมาสีชมพูขาวสวยเนาะ
ไม่รู้นะคะ <laughs> น่าจะเห็นอ่ะให้เห็นลุงใส่เสื้อสีเหลืองก็เลยพูดหยอกแม่พีนะคะว่าแม่พีติดเหลืองนะคะน่าจะประมาณนั้นนะคะ
เอฟซีเนาะ
อันนี้ลงมา
แต่ก็ติดเหลืองจริงๆนะคะ
อันนี้มา
หมดสนเลยหมดสนไปเลย
<laughs> ว่าติดตั้งแต่
หาม
ไม่ได้
ขึ้นแล้วนะคะเข้าไปดูนะคะแต่ไม่ลงไลน์นะเพราะว่า
ตกอย่างเดียวเลยหู้เลยหู้เลย
เนี่ย
ได้ไลฟ์แล้วนะตั้งแต่คุยกับ
ไป
เอฟ ซี นะคะ
บอมาได้กินนิกกี้ล็อกลุง
ตั้งเดเตดูปุ๊บ
ไม่รู้จักกันแล้วตอนเนี้ยไปนู่นแล้ว
เต้นนะ
มันไม่รู้จักลุงล็อกตอนเนี้ย
เห็นว่ามีข่าวดีที่
เรามาให้อาหารสักสองวันเลย
อ่าคือ
เออ
ขอบคุณสิบเจ็ดท่านร้อยสี่สิบเก้าไลค์นะคะขอบคุณ
บอกดูจากช่อง เด้อ คุณ
น่ารัก แล้วบอก
คุณแอน
น่ารัก
คุณน่ารักที่สุดรอติดตามกันนะจ๊ะ
เอฟ ซี
ค่ะนะคะโชคดีที่
ถึงชั่วโมงอีกแล้ว
นะคะ คุณสุพจน์นะคะเพิ่งดูช่อง
แอดจะทำเป็นใส่หมวกจริงๆแอดก็อายเขาแล้วเนี่ยปกติแอดไม่เคยใส่อะไรมีแดดใส่แล้วมันก็ต้องใส่ตลอด
ลุงใจอ่า คุณรุ่งรัตน์นะคะ
เพราะว่าถ้าถอดปุ๊บผมมันจะดูไม่ได้แล้ว
อ่า ลุงพลใส่เสื้อเหลืองค่ะ
มันไม่มีแดดแล้วแอดก็ใส่
คุณย่าฮาเล่นะคะน่าจะประมาณ
เดี๋ยวนี้บ้านดีกว่าอายเขา เออ เอฟ ซี ชั่วโมงนึงแล้วแอดลงก่อนนะเดี๋ยวแอดขึ้นมาอีกนะ
คุณบีนะคะโอระเบิด
ค่ะ
เดี๋ยวดู
นะคะ
คุณประกันนะคะ
แบบถ้าถ้าซื้อมา
คุณจิรา
พี่เอก
ซื้อใหม่เนี่ยอันนี้จะหมดแล้วเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
พรเข้ามากดให้แล้วนะนะคะสวัสดีค่ะแม่นะคะ
ซื้อมาเสือไหม
นี่นะ
สติ๊กเกอร์เกินสี่ตัวติดเหลืองจากแม่พี
มันหมอยถือ
มันจังไรสดหมูเนาะ
โอ้
อืม
แม่นบ่จากคุณรัชยา
รถรถรถ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณ คุณประกันนะคะ พี่เอกนะคะ มา ขอบคุณค่ะ สามสิบเจ็ดไลค์แล้วนะคะ พลังเงียบนะคะ ไม่มีคอมเมนต์ค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะนะคะ อ่าถ้ามี เอฟ ซี เข้ามาดูเยอะๆเนี่ยจะเรื่องตลอดนะคะ
มามามาเบิ่งค่อยก็ได้ค่ะลืมมัน
<laughs> อ่าหวัดดีแม่ทีกดให้แล้วจ้านะคะ
ของข่อยนะไปโรงเรียนนะสามเหลือง
อ่า ใจเกินร้อยนะคะ เอฟ ซี ถึงจะเหลืองก็นะคะฟรีบาร์ให้ เอฟ ซี ไปเลยเนาะ
สวยๆค่ะพี่ลาบอกว่าหานั่งตรงแล้วสวยมากๆ
ค่ะเอสจันเจ้านะคะครับแม่ทินนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะตอนนี้ก็
อ่าแม่ทีบอกน้องพลอยมารำวงนะคะนะคะคุณสุภศักดิ์
ขึ้นอีกรอบแล้วนะคะแอดค่ะ
โอ้นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ลุงไป อ๋อค่ะคุณสุโพจานะคะ แต่บางคอมเมนต์ก็แอนขออนุญาตอ่านในใจนะคะ อ่า คุณสายใจนะคะ
แอดลงก่อนนะสิบหกท่านห้าร้อยห้าสิบสองท่าน
อะไรอ่านอะไรความรู้สึกมากอ้าว
แอดลงก่อนนะแล้วเดี๋ยวเอฟแอดขึ้นมาก็ได้
จะให้จะเฮ็ดจังไดคะ
ขอบคุณค่ะ